อันนี้เห็นไหมบางคนงงว่าเฮ้ยรถน้อยจังเลยทำไมแว่งนะอ๋อซื้อสดรอรับภายในวันนั่นเองนะครับผมเหมือนที่บอกมาพี่โค้งสุดท้ายแล้วครับผมกับโปรแบงค์สิบของเรานะเอาแบงค์สิบมารับไปเลยหนึ่ง
แสน
กดแชร์กดไลค์กดใจเขาจอไปเลยหนึ่ง
หมื่น
แต่ก็โค้งท้ายนะเดือนสุดท้ายไม่ใช่อะไรที่ต่อโปรเพราะว่ามีลูกค้ามามาไม่ทันจริงแม่ไม่ได้ดูไลฟ์แม่ไม่ได้โอนจองเลยมาวันนั้นยี่สิบกว่าเคสป๊อปไอเขาก็เลยอ่ะโค้งสุดท้ายแล้วไปขอผู้ใหญ่มาให้ได้อีกหนึ่ง
เดือน
นั่นเองครับผมนะโอเคมาดูคันนี้พี่โตโยต้ายาริสเอทีนะเหมือนที่บอกผ่อนแค่ประมาณหก
พัน
แค่นั้นเองพี่นะผ่อนกันง่ายๆแบบนี้เลยอ่ะมาดูว่ามีอะไรกันบ้างชุดสเกิร์ตรอบคันนะจัดส่งมาให้เรียบร้อยแล้วลูกค้าซื้อไปพร้อมขับนะครับผมนะแม็กเดิมจากโรงงานพี่ยางไม่ต้องห่วงถ้าพี่มาเอาปุ๊บเดี๋ยวบาสเปลี่ยน
ให้
ทันทีเลยนะอ่าประมาณนี้ครับผมเนี่ยผ่อนหกเจ็ดพันกันนั่นเองเรื่องเงินเรื่องลงเรื่องดาวไม่ต้องพูดถึงนะเครดิตดีฟรี
เก้า
ได้เลยครับผมนะแต่เหมือนที่บอกถ้าลูกค้าไม่มีเครดิตหรือไม่มีอะไรเลยนะก็ต้องดาวนิดนึงแต่เรื่องดาวเรามาคุยกันได้นะครับผมใจดีนะผมบอกเลยใจดีมากๆนะเฮียใจดีผู้ใหญ่ใจดีหมดครับผมอยากได้ข้างในนี่รอรับรถกันเป็นแถวเลยอ่ะประมาณนี้ครับผมนะมาดูตัวนี้บ้างอันนี้เป็นตัวเรียกกันบ้านๆเนาะสี่ประตูห้าประตูและห้าประตูคันนี้ล่ะเท่าไหร่ประมาณสี่แสนกว่าบาทพี่ผ่อนอยู่แค่ประมาณเจ็ด
พัน
แค่นั้นเองครับผมจบปิ๊งหรือว่าไม่อยากได้แบรนด์หลักอยากได้แบรนด์รองนู่นนะครับผมนะมิตซูบิชินี่ครับผมแอตทาร์พี่จ๋านะอันนี้รถปีโป้นะพูดเล่นรถปีใหม่เลขไม่หลักหมื่นครับผมได้ไปใช้โคตรคุ้มประหยัดกว่าป้ายแดงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะเป็นไงสุดยอดไหมพี่
สุดยอด
เอาตรงนั้นรีบมาออกนะโปรสิบแรกแสงเราใกล้หมดแล้วช่วงนี้เดือนสุดท้ายนะครับผมแต่ก็เหมือนที่บอกถ้ายังไม่สะดวกมาโอนจองไม่ได้จองแค่ หนึ่งพัน บาทนะและย้ำนะเลขบัญชีมีเลขบัญชีเดียวศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าหกเจ็ดเจ็ดเจ็ด
สี่
นะครับผมมีแค่นี้พอถ้าเป็นชื่อบุคคลสมมติว่าเป็นชื่อบาสอ่ะชื่อผมเนี่ยโทรไปฮัลโหลแม่จ๋าโอนจองมาเลย หนึ่งพัน บาทโอนเข้าบัญชีผมนะอันนั้นไม่ใช่อันนั้นมิจฉา
ชีพ
แต่อันนี้มิตรภาพครับผมลาบก้อยไม่ใช่แล้วนะได้เหมือนกันนะประมาณนี้อันนี้เห็นไหมบางคนงงว่าเฮ้ยรถน้อยจังเลยทำไมแว่งนะอ๋อซื้อสดรอรับภายในวันนั่นเองนะครับผมเหมือนที่บอกมาตอนเช้ารับรถตอน
เย็น
มาตอนเย็นรับรถพุ่ง
นี่เช้า
ได้เลยนะครับผมนะคุยตรงๆนี่ผมขายรถไม่ขายฝันอยู่แล้วพี่จ๋าอ่ะมีหมดทุกรุ่นทุกแบรนด์นะครับผมทุกปีโตโยต้าฮอนด้าถ้าเป็นกระบะก็มีตั้งแต่ตอนเดียวไล่ไปนู่นเลยแต่ไม่มีรถสิบล้อนะไม่มีรถสิบล้ออ่ะเอางี้เรามาดูรถเต็มไปกันดีกว่านะครับผมนี่นี่เดี๋ยวดูราคานะมา ปึ๊บเดี๋ยว search ก่อนเอาแบบ เอาแบบดิบดิบดิบเลยอ่ะดิบดิบเลย
แปดแสน
นะ เจ็ดศูนย์เก้าเก้า เจ็ดศูนย์เก้าเก้า อันนี้ลูกค้ารับรถภายในวัน ประมาณสามแสนกว่าบาทพี่จ๋านะนี่อันนี้เลยสามแสนกว่าบาทเท่านั้นเองจบปิ๊งครับผมนะ เป็นไง
วอเนอร์
เออฟอร์จูเนอร์เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูให้เลยมา
เจ็ดแปดแสนเองนะคะเนี่ย
ใช่แล้ว แต่ก็เหมือนที่บอกอันนี้คือจุดปล่อยรถ
อืม
รอปล่อยลูกค้านั่งรอรับรถภายใน
วัน
เนี่ยพี่เห็นไหมเนี่ยรถที่หันหน้าออกเนี่ยคือรถมีมีเจ้าของแล้วนะน้องมีเจ้าของหมดแล้วรอน้องๆรอพี่ๆเขามารับนี่แต่พวกเนี้ย น้องยังว่างพี่โสดใสไร้แฟนไม่มีตำหนิครับผมนะโอเคก็เหมือนที่บอกพี่ไม่มีอะไรมากนะวันนี้ก็มาคุยคร่าวๆคุยเข้าใจว่าโปรสิบโค้งท้ายเดือนสุดท้ายพี่ไม่มีอีกแล้วนะครับผมแล้วก็ถ้าโอนจองก็มีเลขบัญชีเดียวชื่อบริษัทสามเหลี่ยมออโต้ถ้าเป็นชื่อบุคคลชื่อนู่นนั่นชื่อเป็นพนักงานบริษัทสามเหลี่ยมออโต้ก็ไม่ได้นะต้องโอนเข้าบริษัทเท่า
นั้น
สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากแค่อยากจะบอกว่ารักนะครับจุ๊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 บสวัสดีครับผม